สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมากๆมาคุยกันนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับประเพณีของทางอีสาน
ครับผม
ที่เรียกว่าบุญข้าวประดับดินค่ะ พอได้ข้อมูลมาแล้วรู้สึกว่ามันมีอะไรลึกซึ้งกว่าที่คิดเยอะเลย
ครับ เป็นประเพณีที่มีรายละเอียดน่าสนใจจริง ๆ ครับ
ค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ หลักๆก็มาจากบทความเรื่องบุญข้าวประดับดิน สะพานบุญเชื่อมโลกวิญญาณนะคะ อ่านแล้วเห็นภาพเลย
อ๋อ ครับครับ บทความนั้นอธิบายไว้ค่อนข้างดี
ใช่ค่ะ วันนี้เราเลยอยากจะมาลองแกะดูมาทำความเข้าใจลำดับขั้นตอน ความเชื่อแล้วก็ความสำคัญจริง ๆ ของบุญเดือน 9 ของชาวอีสานอันนี้กัน ว่าทำไมเขาถึงยังสืบทอดกันมาได้นานขนาดนี้
ครับผม
ลองนึกภาพตามนะคะเช้ามืดเลยค่ะ วันแรม 14 ค่ำเดือน 9 ฟ้ายังไม่สางเลย ชาวบ้านก็จะแบบง่วนอยู่กับการเตรียมห่อข้าวเล็กๆ
ครับห่อเล็ก
ค่ะ มีทั้งของคาวของหวาน แล้วก็เอาไปวางตามพื้นดิน อาจจะใต้ต้นไม้ใหญ่ตามกำแพงวัดอะไรแบบนี้ค่ะ มันชวนสงสัยนะคะว่า เอ๊ะเขาทำอะไรกันทำไมต้องทำแบบนั้น
ๆ ครับ อันนี้เป็นภาพที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆของประเพณีนี้เลยนะครับ การกระทำตอนเช้ามืดเนี่ย คือต้องสังเกตว่าเป็นการวางอาหารลงบนพื้นดินเลย
ใช่ค่ะ ใช่ วางกับพื้นเลย
ซึ่งมันจะต่างกับการที่เราไปตักบาตรพระตอนเช้าๆที่เราคุ้นเคยกันนะครับ
ในข้อมูลบอกว่าเหมือนการตั้งโรงทานสำหรับวิญญาณเร่ร่อนเลยนะคะ
ครับผม
พวกเปรตหรือวิญญาณที่อาจจะไม่มีญาติพี่น้องคอยทำบุญไปให้ แล้วก็มีรายละเอียดด้วยว่าต้องจุดธูปหนึ่งดอก มีเทียนเล็กๆ ปักล้อมรอบด้วย พวกนี้มันมีความหมายเชิงสัญลักษณ์ยังไงบ้างคะ
การกระทำแบบนี้นะครับมันสะท้อนความเชื่อเรื่องความเมตตา กรุณาเป็นพื้นฐานสำคัญเลยครับ คือเป็นการเผื่อแผ่ไปให้ดวงวิญญาณที่อาจจะลำบากตกทุกข์ได้ยากเนี่ยเป็นกลุ่มแรกเลย
อ๋อ ให้เขาก่อน
ครับเชื่อกันว่าในวันนั้นนะครับเป็นวันที่วิญญาณพวกนี้จะสามารถรับรู้แล้วก็รับส่วนบุญส่วนทานที่มนุษย์เราให้นะครับได้ง่ายเป็นพิเศษ
ค่ะ
ส่วนการจุดธูปเทียนก็เหมือนเป็นการบอกกล่าว เป็นการเชื้อเชิญแล้วก็ให้แสงสว่างนำทางแก่พวกเขานะครับ
โห พอเริ่มต้นด้วยการเชื่อมโยงกับโลกวิญญาณแบบนี้ก่อน มันทำให้ทั้งวันนั้นดูมีความหมายลึกซึ้งขึ้นไปอีกนะคะ
ครับผม
แล้วหลังจากช่วงเช้ามืดมากๆไปแล้ว กิจกรรมหลักๆ ในวันนั้นเป็นยังไงต่อคะ เห็นบอกว่าพอพระเริ่มออกบิณฑบาตก็จะมีการทำบุญใส่บาตรกันปกติ
ใช่ครับลำดับต่อมาก็คือการเชื่อมบุญไปยังโลกสงฆ์หลังจากที่เราเพิ่งเชื่อมโยงกับโลกวิญญาณไปเมื่อกี้นี้ พอฟ้าสางพระท่านเริ่มออกบิณฑบาตชาวบ้านก็จะเตรียมภัตตาหารเนี่ยแหละครับไปถวาย
ค่ะ
ซึ่งบางทีก็จะเรียกว่าตั้งกองบุญ การถวายทานให้พระภิกษุสงฆ์เนี่ยก็ถือเป็นการสร้างบุญใหญ่ที่สำคัญมาก
เพราะท่านเป็นเนื้อนาบุญอย่างที่เขาว่ากัน
ถูกต้องครับ ท่านเป็นเนื้อนาบุญ เหมือนเป็นผืนนาที่เราหว่านบุญลงไปแล้วมันจะให้ผลงอกเงยได้มากที่สุด แล้วบุญกุศลนั้นก็จะถูก อุทิศแผ่ขยายต่อไปได้กว้างไกลด้วยครับ
เข้าใจเรื่องลำดับความสำคัญชัดขึ้นเลยค่ะ แสดงว่ามีการจัดสรรบุญไปตามลำดับภพภูมิที่เชื่อกัน แล้วเหมือนยังมีอีกกิจกรรมหนึ่งด้วยใช่ไหมคะที่ว่ามีการตั้งโรงทานเลี้ยงคนที่มาร่วมงาน
เป็นอย่างนั้นเลยครับ ส่วนนี้ก็คือการเกื้อกูลกันใน โลกมนุษย์ของเรานี่เอง
อ๋อ ครบเลย
ครับทำให้เห็นภาพรวมว่า บุญข้าวประดับดินเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของวิญญาณ หรือเรื่องของพระสงฆ์อย่างเดียว แต่มันเป็นการทำบุญสร้างกุศลที่มันครอบคลุม แล้วก็เชื่อมโยงทั้งสามมิติสำคัญคือ โลกวิญญาณ โลกสงฆ์และก็โลกมนุษย์
ค่ะ
ให้มันสัมพันธ์กันผ่านกิจกรรมต่างๆ ที่มันต่อเนื่องกันไปในวันเดียวนี้แหละครับ
ตรงนี้นี่แหละค่ะที่น่าสนใจมากๆเลย คือทำไมลำดับมันต้องเป็นแบบนี้ ทำไมต้องเริ่มจากการวางข้าวให้วิญญาณก่อน
ครับ
ทำไมไม่เริ่มจากการทำบุญกับพระสงฆ์ไปเลย ซึ่งปกติแล้วเรามักจะให้ความสำคัญกับพระเป็นอันดับแรกๆนะคะ มันมีเหตุผลอะไรที่มันลึกกว่านั้นไหมคะ
คำถามนี้ดีมากครับ แล้วก็นำเราไปสู่ แก่นแท้หัวใจหลักของประเพณีนี้เลยครับ เพราะว่าตามคติความเชื่อของชาวบ้านนะครับ วันแรม 14 ค่ำเดือน 9 เนี่ยไม่ใช่วันธรรมดาธรรมดา
ค่ะ
แต่เขาเชื่อกันว่าเป็นวันที่ ยมโลกเปิด หรือว่าประตูนรกเปิดออก
หอจริงเหรอคะ
ครับ เป็นความเชื่อแบบนั้นทำให้เหล่าวิญญาณทั้งหลาย โดยเฉพาะพวกที่ ทุกข์ทนมากๆ หรือพวกไม่มีญาติขาดมิตรเนี่ยมีโอกาสพิเศษ ซึ่งมีแค่ปีละครั้งเท่านั้น ที่จะสามารถขึ้นมารับส่วนบุญส่วนกุศลจากโลกมนุษย์เราได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แสดงว่าการที่เราวางข้าวประดับดินให้พวกเขาก่อนเนี่ย ก็เหมือนเป็นการใช้โอกาสพิเศษนี้ มอบทั้งของที่เป็นรูปธรรมคืออาหาร แล้วก็สิ่งที่เป็นนามธรรมคือบุญกุศล ให้กับกลุ่มที่อาจจะต้องการมันมากที่สุดในวันนั้นพอดี
ถูกต้องครับ
เหมือนเปิดประตูต้อนรับให้เขาได้เข้ามาร่วมบุญกับเราตั้งแต่แรกเลย
ใช่เลยครับ เป็นการเปิดโอกาสให้วิญญาณเหล่านั้นได้ สร้างบุญร่วมกับเรา แล้วก็ได้กินทานร่วมกับเราก่อนเลย ก่อนที่กิจกรรมบุญอื่นๆสำหรับพระสงฆ์หรือสำหรับคนด้วยกันจะตามมา
ค่ะ
มันเป็นการแสดงความเคารพ ให้เกียรติ และก็ให้ความสำคัญกับผู้ที่อยู่ในอีกภพภูมิหนึ่ง ซึ่งอาจจะเข้าถึงโอกาสในการสร้างบุญกุศลได้ยากกว่าเรา
อืม
ลำดับขั้นตอนนี้มันก็เลยสะท้อนความเข้าใจ และก็ความเมตตาต่อสภาวะที่แตกต่างกันของแต่ละภพภูมินะครับ
มีท่อนหนึ่งในข้อมูลที่ยกมา อธิบายตรงนี้ได้ชัดเจนภาพพจน์สวยงามมากเลยค่ะ เหมือนเป็นบทสรุปสั้นๆที่ว่า วันนี้เองเป็นวันที่วิญญาณทั้งหลาย มีโอกาสหายากยิ่ง ได้ทำบุญร่วมกับมนุษย์ เขาได้กินทาน ได้สร้างกุศล เสมือนหนึ่งว่า โลกของคนเป็นกับโลกของผู้ล่วงลับ ได้เชื่อมถึงกันผ่านข้าวห่อเล็กๆบนดินนั่นเอง
ครับครับ
มันฟังแล้วเห็นภาพการเชื่อมต่อชัดเจนจริงๆ
ประโยคนั้นจับใจความสำคัญได้ดีเยี่ยมเลยครับ มันตอกย้ำให้เห็นว่าบุญข้าวประดับดินเนี่ยมันไม่ใช่แค่การให้อาหารตามๆกันไป แต่มันคือการสร้างสะพานบุญขึ้นมาจริง
สะพานบุญ
ๆ ครับ ใช้ไอ้เจ้าข้าวห่อเล็ก ๆ เหล่านั้นแหละ เป็นเหมือนสื่อกลางในการเชื่อมโลกมนุษย์เรากับโลกของวิญญาณเข้าไว้ด้วยกัน โดยมีพื้นฐานสำคัญก็คือ ความเมตตา การปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหัวใจของบุญกุศลในทางพุทธศาสนาอยู่แล้วนะครับ
พอเราไล่เรียงความคิดความเชื่อลำดับขั้นตอนมาแบบนี้ก็ทำให้เห็นภาพรวมของประเพณีบุญข้าวประดับดินได้ชัดเจนขึ้น แล้วก็ลึกซึ้งขึ้นมากๆเลยนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่การเตรียมของตอนเช้ามืด การวางข้าวให้วิญญาณก่อนแล้วค่อยไปใส่บาตรพระ แล้วก็มาตั้งโรงทานให้คน ทุกอย่างมันร้อยเรียงกัน ด้วยความเชื่อเรื่องการเชื่อมโยง การเกื้อกูลกันระหว่าง3โลกอย่างที่ว่าคือ โลกวิญญาณ โลกสงฆ์แล้วก็โลกมนุษย์
ครับ เชื่อมกันหมดเลย
แล้วทั้งหมดนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ มันสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่ออะไรที่หยั่งรากลึกอยู่ในสังคมอีสานค่ะ
ผมคิดว่ามันสะท้อนหลายอย่างเลยนะครับ ทั้งความเชื่อเรื่องชีวิตหลังความตาย เรื่องกฎแห่งกรรม วัฏสงสาร การเวียนว่ายตายเกิด
ค่ะ
เราทำวันนี้แล้วส่งผลไปถึงผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ค่านิยมเรื่องความเมตตากรุณา ที่มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับมนุษย์ด้วยกัน
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจ
แต่มันเผื่อแผ่ไปถึงสรรพสัตว์หรือแม้กระทั่งวิญญาณในภพภูมิอื่นๆด้วย ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรม ในวิถีชีวิตของคนแถบอีสานมานานมากแล้วครับ
อืม จริงด้วยค่ะ
ทีนี้สิ่งที่อาจจะน่าสนใจ หรือชวนให้เราคิดต่อยอดไปจากข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้นะครับ ก็คือว่า ในยุคสมัยปัจจุบันที่โลกมันเปลี่ยนแปลงไปเร็วมาก เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามามีบทบาทในชีวิตเราเยอะขึ้น
ค่ะ
ไอ้ประเพณีความเชื่อที่มันหยั่งรากลึกแบบบุญข้าวประดับดินเนี่ย มันมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบไปบ้างไหม หรือว่าแก่นแท้ของมัน เรื่องการเป็นสะพานบุญ เชื่อมมิติต่างๆ ด้วยความเมตตาเนี่ย มันยังคงมีความหมาย ยังคงแข็งแรงอยู่ในความรู้สึกนึกคิดของคนยุคปัจจุบันนี้มากน้อยแค่ไหน
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดมากค่ะ
ครับหรืออาจจะมองในมุมที่กว้างออกไปอีกนิดก็ได้ครับว่า การที่เราสร้างสัญลักษณ์สร้างพิธีกรรม เพื่อเชื่อมต่อระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของคนที่ตายไปแล้วแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็นในวัฒนธรรมอีสาน หรือวัฒนธรรมอื่นๆทั่วโลกก็ตามทีเนี่ยมันสะท้อนให้เห็นถึงความพยายามของมนุษย์เรา ในการที่จะทำความเข้าใจ ในการที่จะจัดการรับมือกับความจริงอันยิ่งใหญ่ที่บางทีก็น่ากลัว อย่างเรื่องชีวิตและความตายเนี่ยนะครับ ในบริบททางวัฒนธรรมที่มันแตกต่างกันไป มันสะท้อนออกมาในรูปแบบไหนบ้าง
เป็นคำถามปลายเปิดที่ชวนให้คิดต่อได้อีกเยอะเลยนะคะทำให้เรามองประเพณีวัฒนธรรมในมุมที่ลึกซึ้งกว่าแค่การปฏิบัติสืบต่อกันมา
ครับผม
สำหรับวันนี้การเจาะลึกเรื่องราวบุญข้าวประดับดิน จากข้อมูลที่เรามีก็ได้ข้อสรุป ได้เห็นภาพที่ชัดเจนพอสมควรเลยค่ะ
ครับ
ก็หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้จะเป็นประโยชน์ แล้วก็อาจจะจุดประกายให้เกิดความสนใจในเรื่องราววัฒนธรรมอื่น ๆ ต่อไปได้นะคะ
ครับผมก็เป็นประเพณีที่น่าศึกษามากครับ